กราบสวัสดีสวีดัส พบกับช่อง XRUNDER อีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็จะมาทำอะไรดี ก็มาเล่น Free Fire นะครับ ก็ มาเล่นคอมครั้งแรก ครั้งในชีวิต จะเป็นยังไง ไปดูกัน ไป มาเล่นคอมครั้งแรกนะครับ เป็นยังไง โคตรไม่ถนัดบอกตรงๆเลย มา เฮ้ยเฮ้ยเอาปุ่มลวนนะครับ ไม่ได้ลวนนะกูลวนเอง เอา เอ้ย ไม่มีคนเลยว่า ไม่เห็นคนเลย เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ พอเห็นคนแล้วก็จะตายครับทุกคน ผมลืมปรับปุ่มอันเนี้ย ปุ่ม skill อะ skill วิ่งอะ skill อันเนี้ย skill ที่มันวิ่ง3รอบอะ เกิดเร็วเกิดเร็วสวย ปืนอะไรดีๆแล้วไง โอ้โห มีแต่ซองยาว สุดยอด
バットメイドイン。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you,
เกมนี้ก็โง่ก็ตายนะ ก็ตายนะเอ้ยคน เจอคนละ ตาย ดิเอาดิเอาดิเอ้ยเจอคนเจอคน คนทุกคนเจอคน มาเอ้ยเอ้ย ไหนวะ ไหนละวะทุกคน อ้าวหนี หนีเหรอ เจ็บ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  หนีวะหนีวะ ตาย มาดิ มาดิ ไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้เห็น 4-5 ตัว อยู่ฝั่งเนี้ย เห็นอยู่ฝั่งเนี้ย อาจจะตื่นเต้นนิดนึง ตายตายอาจจะไม่ได้ยิงหัวนะครับแต่ก็ พอไปได้ เฮ้ย ผมเห็นละ ตาย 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 ต้องเก็บ กระสุน AR ก่อนนะครับเพราะว่ากระสุน AR ผมจะหมดละ เฮ้ยคน ตาย มาดิมาดิมีอีกเปล่า มีอีกเปล่ามีอีกเปล่ามาดิ มีอีกป่ะมีอีกป่ะ มีอีกป่ะ ผมไม่ได้เล่นโคตรนานอ่ะคอมอ่ะทุกคนต้องแบบ นิดนึงนิดนึง เอ้ย เอ้ย เฮ้ยกดเล็งไม่ติดทุกคน เฮียละ กดเล็งไม่ติด เกือบยิงไม่ตายนะ ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า สุดท้ายอาจจะเจอคนนะครับทุกคน ว่าคนที่อยู่เหลือรอด คนสุดท้าย มันก็จะเป็น คนนะครับ ส่วนใหญ่วงท้ายๆอ่ะมันจะมีคนนะ ช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นบอท ไม่ตายว่ะ ไม่หายไปไหนอ่ะ เจอคนว่ะ ตาย โอ้ย ตาย ผมต้องเข้าวงก่อนทุกคน ไม่งั้นไม่รอดไม่งั้นไม่รอด มาแล้วก็ตาย ตาย ตาย เหลือ4 คน เอาไงจังหวะนี้ เฮ้ย มันวิ่งหนีหาตาย เหลือ2 คนนะ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนจ้า โอ้ย ปุ่มก็รวนจังเลย วิ่งสู้เลยดีกว่า อาจจะเจอคนนะ เฮ้ย แน่ทำไร เฮ้ยกดเลี้ยงไม่ติด เอ้ากดเลี้ยงไม่ติดทุกคน เฮ้ยกดเลี้ยงไม่ได้อะ มาหลอนนะมาหลอนมาหลอน เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว เอาไงจังหวะนี้
Hey Ross, sauce it up.
เหลือคนเดียวนะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าที่รักจ๋าอยู่ไหนจ้า เฮ้ย ผมเห็นคนวิ่ง อยู่แถวนี้ ผมเห็นคนวิ่งนะ เฮ้ยผมไม่ได้เห็นผมได้ยิน ยืนมอบเลยยืนมอบเลย ยืนมอบเลยนะยืนมอบเลย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตายวงแล้วมั้ง อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนจ้ามาหาพี่สิจ้าน้องสาว มาพี่สิจ้า มาพี่สิจ้า อยู่ไหนจ้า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  ไปผมหามันไม่เจอวะ ตายวงแล้วมั้งโอ๊ยอ้า เฮ้ยลวน ลวนนะ ตาย ก็เกินไป เกินไปนะครับเกินไปเกินไปเกินไป เกินไปเป่าเกินไปเกินไปเป่า18คิวชิวชิว โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับใครหาว่าไก่ไม่เป็นไรผมยอมรับนะครับแต่ก็เล่นคอมวันแรกก็อาจจะมีแบบเออไปบ้างนิดนึงนิดนึง ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย